เดียวไม่เย็น
น้ำแข็งก็อร่อย
น้ำแข็งเย็นทุกก้อนแต่ก้อนเดียวไม่เย็น
อ๋อที่อื่นเขาเย็นไม่ทุกก้อนใช่ไหม
ใช่แต่ที่นี่เย็นทุกก้อน
อืม
ที่นี่เย็นทุกก้อนปึ๊บ ไม่มีก้อนไหนจะเย็นมั่งอะ
อืม
เย็นทุกก้อน น้าบอกว่าไหนเอามาชิมดิ น้าบอกก็เลยชิมจริงๆเลย
ค่ะอืม
ใช่
วันนี้มีเต้นโชว์ไหมคะเนี่ย เหนื่อยวันนี้เหนื่อย
ไม่เหนื่อยค่ะ
เอาไว้เต้นทีเดียวตอนเย็นเลยเนาะ
ใช่แล้วว่าเป็นยังไงอย่าลืมเข้าไปดูหนูด้วยนะ
ดูตลอดดูตลอดเลยค่ะลูก
โอเคแต่หนูจำรูปป้าเบญจกายไม่ได้สิป้าเบญจกายมีรูปปะล่ะ
อืม มี
แต่เราจะได้ add กับเพื่อนแม่เราจะได้ add กับแม่เดี๋ยวแม่จะได้โทร เดี๋ยวแม่จะได้โทรหาป้าเบญจกายถูก
อ๋อค่ะหมายถึงว่าถ้าแอดเป็นเพื่อนแล้วจะได้จำหน้ากันได้ใช่ไหมคะ
ใช่จะได้จำหน้ากันได้
เออป้าเบญจกายเกรงใจน้องข้าว กลัว น้องข้าวมี FC เยอะอยู่แล้วป้าเบญจกายดูข้างหลังอย่างเดียวก็ได้เนาะเออแอบดูน้องข้าวเออ FC เต็มเลยทัก FC คนอื่นก็ได้เนาะอืม ดีไหมอืมเห็นแล้วล่ะเวลาใครเด้งขึ้นมาน้องข้าวจำได้หมดเลยอ่ะ
ไม่ น้ำพัดหนูก็จำได้น้ำพัดที่ใส่แมสอะ
อา
สีดำอะ
นภัสนี่แฟนตัวยงเลยติดตามตลอดเลย
ไม่ใช่น้ำพัดอีกคนนึง
อืม อ๋อ
น้ำพัดที่ปิดแมสอะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่
ที่ปิดแมสสีดำใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
เออดูประจำ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ต้องค่ะป้าเบญจกายเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อา
very good
Very good <laughs> ป้าไก่ก็จำได้เห็นป้าไก่ขึ้นมาก็
ป้าไก่ก็จำได้หนูโทรหาป้าไก่ทุกวันแหละ
อาคุณยายต่อยหนูก็จำได้
ใช่คุณยายตอนหนูก็จำได้ ลุงเชษฐ์ เขาสอนว่า Are you ready
เออ
FC พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วค่ะ
อืม
หนูพร้อมแล้วนะคะ FC พร้อมหรือยังคะ Are you ready
เออใครสอนเนี่ยใครสอนคะ
อืม
ลุงเชษฐ์
ใครอะคะคุณลุงเชษฐ์
แฟนป้าไก่
อ๋อแฟ
แฟนป้าไก่
นป้าไก่เออ
ป้าไก่นะเขาซื้ออะไรนะแม่ที่ถูๆอ่ะที่นิ่มๆอ่ะ ครีมทามือ
เออคิวทำมือให้
ครีมทามือแล้วก็ซื้ออะไรให้อีกนะตู้เย็น
ตู้เย็น
อ๋อ
แล้วก็ชิงล้างจานอยู่หลังบ้าน
อ๋
อ๋อคิวล้างจาน
แต่ใน
อ
นะ
ไม่ใช่ FC คนหนึ่ง
อันนี้ป้าวิไล
ค่ะ
อันนี้ป้าวิไล
อ๋อป้าวิไลกับคุณยายต่อยคนเดียวกันไหมคะ
อืม ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อคนละคนเหรอคะ
คนละคน
อ๋อป้าคิดว่าคนเดียวกัน อืม
คุณยายต่อยรูปโปรไฟล์เป็นแบบไหนลูก
เออเป็นแบบ
รูปอะไร
หอไอเฟล
อ๋อไอเฟลคุณยายต่อย
ค่ะ วิไลภูลพุทธนี่ใครคะ
วิไลนั่นแหละป้าวิไลนะอีกคนนึง
เหรอ
น่ะป้าวิไลกับป้าแดงนี่เขาจะให้ทุนการศึกษากับซื้อนี่ให้
ใช่
อ๋อค่ะ
ใช่
คุณยายต่อยรูปเป็นยังไงเนาะ
รูปอะไรนะ เฟซคุณยายต่อยอะรูปอะไรหออะไร
หอไอเฟล
อ๋อคุณยายต่อยจะเป็นรูปหอไอเฟลจะเขียนเป็น
อ๋อ
หอไอเฟลแหลมๆอ่ะ
ภาษาอังกฤษมั้ง
ค่ะ
ชื่อแกภาษา
เขาไม่ใช่เรียกแหลมๆหรอกหอไอเฟล
อ๋อไอ
อ๋อ
เฟล
ดิบ
ดิฟ
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ดิบ
ดิฟดิฟอะไร อ๋อวนวน
เออ
บน
เอออ๋อ วันนี้ไม่ได้ซ้อมเต้นเหรอคะวันนี้
ซ้อมไปแล
ซ้อ้มไปแล้วเหมือนกัน
ว
อ๋อ ซ้อมในห้องนอนเหรอคะลูก
ไม่ใช่ซ้อม ข้างนอก
อืมใครเปิดให้คะน้องข้าว
เปิดเอง
โอ้
วันนี้แฟดยังไม่มารับของเลย
อ๋
อ๋อแฟดยังไม่มารับ
แฟ
อ
ของ
แฟดเขาเข้ามารับเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ดที่ส่งแบบรวดเร็วอะ
อ๋อแฟดรวดเร็วมากเลยเหรอคะลูก
แบบที่ส่งแบบรวดเร็วอะ
อืม
อืม
รวดเร็ว
มาทุกวันไหมคะ
มาทุกวัน
อืมน้องข้าวก็แพ็ครอใช่ไหมคะ
บอกวันนั้นมาวันก่อนนะแม่ไม่มีออเดอร์เลย
ไม่มีออเดอร์เลย
ป้าเบญจกาย
โอ้หุ้นตกขนาดนั้นเลยหุ้นร่วง
วันก่อนไม่มีออเดอร์เลยอะ
อ๋อแล้วหนูทำไงล่ะคะลูก
เออ หนูทำไง
หนูก็
เครียด
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลย
ไม่มีออเดอร์หนูก็ไม่ไหวเลย
เออ FC เขากำลังทอดกำลังยำกันอยู่ยังไม่หมดเลยลูก
ใช่
ถ้าสั่งรัวๆเดี๋ยวเขาเป็นโรคไตลูกมันเค็มเนาะเออมันต้องทิ้งช่วงทิ้งช่วงนิดนึงเครียดเลยไม่มีออเดอร์เลยโอ้โห
ใช่
แม่ค้าตัวน้อยเครียดเลยอ่ะอืม
ถ้าเขาไลฟ์เช้ามาก็จะถาม
อืม
แม่มีออเดอร์เยอะไหมจะถามทุกวันถ้าเขาไลฟ์เย็น
อืม อ๋อพอไลฟ์เสร็จถามแม่เลยใช่ไหมคะมีออเดอร์ไหมใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ไหมลูกตื่นเช้ามาหนูถามแม่ไหม
เนี่ยคุณยายต่อยสอนอันนั้น MONDAY Monday วันจันทร์ MONDAY Sunday วันอาทิตย์
อ๋อ
เออผิดแล้ว
ผิดอยู่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวค่อยท่องใหม่
ผิดตรงไหนถูก
วันอาทิตย์อะไร S อะไร
MONDAY Sunday วันอาทิตย์
เออ
MONDAY Monday วันจันทร์
เออได้กี่วันได้แค่2 วัน
2 วันพอ
อ๋อ2 วันพอ
แล้วคุณยายต่อยให้อะไรให้ทุนการศึกษาเท่าไหร่
อาทิตย์หนึ่งมี2 วันเหรอน้องข้าวใช่ไหมลูก
500
500 อ๋อได้ทุก
500 โอ้สองคำนี้ได้500เลย
ไม่ใช่5,000หรอก500
500อ๋อ5,000มันเยอะไปลูก
เออ
5,000 มันเยอะไป
เออ สองคำนี้ได้500เลยใช่ไหมต่ออีก2
อืม
วันเลยลูกอืมต่ออีก2 วันซ้อมไว้ซ้อมไว้โอ้โห
คุณยายต่อยให้ท่องแค่2 วันก่อน
อาทิตย์หนึ่งมี2 วัน
ท่องเยอะเดี๋ยวจำไม่ได้
เดี๋ยวจำไม่ได้อุ้ยน่ารักจังเลย
ต้องเยอะจะจำไม่ได้
คุณยายบอกให้ทำแค่2 วันถ้าได้แล้วค่อยท่องอีกวันอื่นต่อไป
อืมเก่งจังเลยคิดถึงโรงเรียนไหมคะลูก ไม่คิดถึง
อย่าพูดเรื่องโรงเรียนเธอว่าเป็นยังไงพูดแล้วเรื่องมันเศร้า
เรื่องโรงเรียนเธอว่าเป็นยังไง พูดแล้วเรื่องมันเศร้า
อ๋อ ทำไม
พูดเรื่องอื่นเถอะ
พูดเรื่องอื่นเถอะ
ทำไมมันเศร้ายังไงไปโรงเรียนเพื่อนเยอะ
พูดเรื่องอื่นเถอะว่าเป็นยังไง
ทำไมอ่ะ เห็นโอ้ไปโรงเรียนเต้นอยู่ข้างหน้าเขาเลยอ่ะสนุกจะตาย
ไม่
ไม่ พอพูดเรื่องเรียนแล้วหมดอารมณ์เลยใช่ไหม
หมดอารมณ์เลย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  เอ๊ะหมดแต่แป๊บเอ๊ะ
พูดเรื่อง
แต่ถ้าพี่ยามบอกปืนของเล่นนะ ถ้าเวลานั้นบอกเป็นผีนะหนูก็ทำละปืนอยู่ไหนวะปืนอยู่ไหนวะ
อ๋อ
ใช่แล้วเนี่ย
อืม
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนูโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก